นี่เลยค่ะทุกคนมากินกาแฟนะคะที่สวนมะม่วงนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศกินกาแฟกันนิดนึงนะคะ ทุกคนกาแฟที่เรากินนะคะคือกาแฟเอสพัทโบตาพีนะคะทุกคนกาแฟ เอล เอส กาแฟเอวหลวม กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ ทุกคนกินแล้วจะช่วยในเรื่องของการคุมหิวน้ำหวานอิ่มนาน ทุกคนดูคุณเดชสุดสายตา คุมหิวน้ำหวานอิ่มนาน ช่วยลดน้ำตาล ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ อันนี้คือสวนมะม่วงของเรานะคะ มากินกาแฟที่สวนนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ มากินกาแฟด้วยกันนะคะ กาแฟดีๆ กาแฟอร่อยอร่อยราคาถูกนะคะ มีที่นี่จ้าที่โบต้าพีของเรานะคะ จิวเป็นตัวแทนโบต้าพีนะคะ ทุกคนจิวจิวเป็นตัวแทนที่กินเองทุกอย่างเลยนะคะ สินค้าของโบต้าพีจิวกินทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนถ้าจิวไม่ได้กินจิวไม่กล้ามาแนะนำให้ทุกคนรู้จักนั่นเองนะคะ ทุกคนไปแล้วจ้าไปกินกาแฟกันดีกว่าทุกคนนี่เลย เดี๋ยวกินให้ดูเลยนะคะ อือหือ ชนค่ะ ชนค่ะ อร่อยกลมกล่อม ไปแล้วจ้า